Feel มันเหมือนแบบ มันเริ่มไม่เบาอะ พี่ซัน พี่ซัน ไปแล้วแน่เลย ว้าย กลับมาก่อน ช่วยด้วยค่ะ Help me please ล่มแล้วมันล่มแล้ว โอเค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  อุ๊ยร้านหาย อย่าโลเอ้ยอย่าโล อย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินกันด้วยนะคะ everybody โอ๊ย มาคลาก่อน ห้ามเอาไปใช้นะคะเพื่อการค้าหรือสินค้าใดๆไม่อนุญาตนะจ๊ะ ห้ามเอาคลิปอันนี้ไปทำการค้าขายสินค้าเด็ดขาด บอกแหละ ว้าย No! What's wrong with you?
อืม ลืม ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าชำระเงินด้วยนะ อุ้ยเหมือนซันนี่เลยอะ อยากลองเพลงสดให้ฟัง แป๊บหนึ่ง <coughs> กินน้ำหน่อยหนึ่ง Hey there, Delilah, I don't need someone to love. A million miles from anyone, but that's where I belong. With the city speeding past me, I never felt so sweet beneath the sky. They say we're born to die, but I was born to be alive. I was born to be alive. I was born to be alive. Finish ค่ะ ทุกคนไม่ให้ดูชุดหรอก เพราะว่าจะตะไป เผื่อใครเห็นลุคแล้วจะจะแบบว้าวซ่า ค่ะ โอเคปะเอาตายหายทั้งหมด แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ everybody ขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะ มาดูอะไรกันเอ่ย